สวัสดีจ้ามื้อนี้สิพามาทำยำเด้อพี่น้อง ยำหูหมู อันนี้เนี่ย น้ำกระเทียมดอง พริกสดกระเทียมตำใส่กันละค่ะน้ำยำปรุงน้ำยำก่อนเด้อพี่น้อง นี่ อันนี้หูหมูที่นึ่งแล้วนะคะซอยแล้ว นี่ก็จะตามด้วยน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมนิดนึง น้ำเชื่อม น้ำปลาร้านัวนัว น้ำปลาร้านัวๆนะคะคนใส่กันเลย ตอนนี้ก็ตีสี่ครึ่งนะจ๊ะทำกับข้าวไปวัดนะคะทำบุญนะคะวันนี้ นี่มะนาวนะคะมะนาว หนาว ลมแต่เช้าขนาดหนาวเริ่มในช่วงสีหนาว ลมโวยโวย นี่ใส่บักนาวค่ะใส่มะนาว มะนาวชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะ นี่เครื่องเคียงนะคะ ผัก ขึ้นช่ายมะเขือเทศ ปรุงน้ำยำก่อนจ้า มะเขือเทศก็สีสัน อันนั้นหั่นหมูยอ หมูยอนึ่งหมูยอห้าดาวนะจ๊ะ หมูยอห้าดาวของธาตุพนมจ้า ชิมชิมก่อน ใส่ปลาร้าอีกก่อน บ่นัวปานใด ใส่ปลาร้าลงไป น้ำเยอะเลย
เดี๋ยวเอา
อืม
บ่จะใส่มือใส่ท้องไว้มันกับมือหอดน้ำ
บะ อืมเดี๋ยวชิมก่อน อืม นัวอยู่ จะใส่ชูรสน้ำดีกว่าบ่ทันได้บ่ทันได้ใส่
ใส่แหน่ หลาย
<laughs>
หลายคน
ใส่ชูรสนิดนึง เฮียนบอกขาดชูรสไม่ได้ <laughs> ขาดอูมามิไม่ได้ <laughs> ชอบอูมามิ
มันแซ่บ
ใส่หวานเพิ่มนิดเดียว ทีนี้เราก็จะเอา อะไรนะเขาเรียก
หูหมู
หูหมู หูหมูนะจ๊ะลงไปเลยนะจ๊ะ คนค่ะคน คนนะคะ เดี๋ยวขอเวลาคนแป๊บ
แล้ว
ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ นี่พี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะ ใส่ผักใส่ ขึ้นช่ายเนาะ ขึ้นช่ายหอมใหญ่พี่น้อง มะเขือเทศนะคะ โอ้ยบ่ได้ดีแต่หน้าตาได้พี่น้อง รสชาติก็ดีด้วย อร่อยอร่อย นี่เราก็จะทำอย่างนี้นะคะ
เฮ็ดในถาดใหญ่เลยนะ
อุ้ย มันได้สองถาดเลยมั้ง
สองถาด เออ
กะละมังเนาะ ไม่ใช่ชามเด้ค่ะ กะละมังนะคะ ยำหม้อใหญ่ๆนะคะ จัดเต็มนะคะ บุญวันนี้นะคะทำ
สี่ร้อยถาดนี่นะ
ฮะ
สี่ร้อย
<laughs> สี่ร้อย ถาดนี้สี่ร้อย กะละมังนี้สี่ร้อย อันนี้ห้าร้อยนะคะ หมูยอดาวทองนี่ห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยแถมอันหนึ่ง แถมตั้งอันหนึ่ง อันละห้าสิบบาทนะคะ แต่รสชาติอร่อย เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่
เรียบร้อยไปหนึ่งอย่าง
แป้งเขา เยอะ เขาใส่แต่หมู เขาบอกของเขาเนื้อหมูล้วนๆ
สิ ก็แซ่บอยู่เฮ้ย
ผักน้อยบ่นี่เนาะ
เออผักหน่อย
ผักน้อยได้นี่นะ มีแต่หมู
สองมัดเลยนะมา
อืม อร่อยค่ะพี่น้องค่ะ ไปเด้อไปเด้อไปกินน้ำกันจ้า ยำหมูยอจ้า เออ ยำหูหมูจ้า